ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สวัสดีคนไทยทั่วไทยทั่วโลกค่ะ วันนี้ขอถวายพระพร ให้กับพระเจ้าอยู่หัววชิราลงรูกับพระราชินีนุ้ยนะคะ เมื่ออีนุ้ยภรรยา เริ่มชราไม่ไหว หน้าก็แก่ตามวัยไม่จะรุ่งจิตใจ มองไปเป็นพิษทางตา ไอ้หอยมันถึงเลิกกินแล้วไม่ทวินใยดี ต้องมีฮาเร็มละนา น้องนางละวันสวยงามอ่อนไหวงามตาจึงแสนสุขสมอุราวิจัยศึกษาดูขากับนม จงเห็นใจเขาบ้างปากคอคิ้วคางอีนุยไม่สวยไม่สม เริ่มแก่ชราเรี่ยวแรงอ่อนล้าสุดโทรม ไม่สบอารมณ์ไอ้หอยชอบมองนวลน้องเต้าตึงไอ้หอยวนเวียนมองแล้วถอนใจไม่ไหวระอา ทำไมถึงยานนักหนา อีนุยทำลาอารมณ์ไอ้หอยทำใจต้องไปหาเร็มเริงรมไปหาดูขาหน้านมวิจัยสนมอย่างนั้นข้ามคืน วันนี้นะคะไอ้ไพบูลย์นิติตะวันยกไทยให้เป็นอันดับหนึ่งของโลกชนะโควิดเหนือกว่าสหรัฐฝีมือบริหารของไอ้ตู่จูเหี่ยวหนึ่งเดียวของโลกไอ้ไพบูลย์นิติตะวันราชานกหวีดและมือกฎหมายทีมเดียวกับไอ้วิษณุเครืองามโชว์วิสัยทัศน์เอาใจนายกควายตาเหล่ในวันเปิดอภิปรายของรัฐบาลโจร500และหนุนให้ไอ้ตู่จูเหี่ยวกู้เงินเต็มที่การันตีด้วยชั้นเชิงของกฎหมายที่รัฐบาลโจร500ออกเป็นพรก.สุดแสนจะรอบคอบแล้วและไอ้ไพบูลย์นิติตะวันก็ข้องใจเหลือเกินว่าฝ่ายค้านจะค้านได้ยังไงกฎหมายโจรค้านไปก็มีแต่เสียกับเสียซึ่งวันนี้นะคะไอ้ตู่จูเหี่ยวก็โอดครวญตลอดการอภิปรายและให้การสัมภาษณ์ว่าเงินไม่พอจะหมุนกู้วิกฤตโควิดอู่ฮั่นนะคะรัฐบาลของผมก็ต้องกู้เพราะเป็นหนทางเดียวที่ผมจะคิดได้นะคะแบไตมาขนาดนี้นะคะเหมือนเป็นการเปิดทางขอให้ กู้ในครั้งต่อไปเร็วๆนี้ค่ะก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับขบวนการปล้นภาษีและเงินของแผ่นดินกระทรวงการคลังก็เตรียมจัดสรรและก็เรียกฝ่ายความมั่นคงบวกลบคูณหารง่ายๆนะคะเอาไป 300,000 ล้านความมั่นคงอันมีทหารทั้งในและนอกราชการนักฆ่ารักษาพระองค์ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบนะคะอาสาสมัครทั้งเล่นและจริงจังนะคะหน่วยพิฆาตจู่โจมหน่วยเหนือหน่วยใต้ มาให้หมดทุกหน่วยนะคะ 300,000 ล้านค่ะ แล้วก็กลาโหมก็คือสายเขียวทั้งหลายนะคะ บางครั้งบางคราวอาจจะใส่สูตรก็แล้วแต่โอกาส อันนี้ก็ 300,000 ล้านเหมือนกันค่ะ2หน่วยที่กล่าวมานะคะ บางท่านก็บางตัวก็รับเงินควบไปควบมา แล้วแต่ความสามารถและเส้นสาย 600,000 ล้าน เอากันให้เต็มที่ค่ะ คราวนี้ประชาชนทราบกันหรือยังคะว่าทำไมงบและเงินที่กู้มามันถึงได้หายไปอย่างรวดเร็วเหมือนเสียงเครื่องบินไอพ่นที่มาเร็วรุนแรงและก็หายลับตาไปอย่างรวดเร็วเช่นกันค่ะ ก็วกมาที่ไอ้ไพบูลย์นิติตะวันที่ยกไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลกชนะโควิดอู่ฮั่นเหนือกว่าทุกประเทศฝีมือบริหารของไอ้ตู่จูเหี่ยวเหี่ยวหนึ่งเดียวของโลกแล้วพรกฉุกเฉินมีและคงไว้ทำเตี่ยมือนะคะไอ้หน้าหีมือกฎหมายชิบหายตลอดกาลนานเทินไอ้ไพบูลย์นิติตะวันและไอ้ควายประยุทธ์จันทร์โอชานะ ไอ้โคศกสบคสบายควยไอ้หอยรงรูไอ้ป้อมจุดจูไอ้ตู่จูเหี่ยวนายแพทย์ผีบ้าหลังคาแดงไอ้ทวีสินวิษณุโยธินนะคะแจกแจงต้องใช้พรกฉุกเฉินรวบอำนาจจัดการแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกลยุทธ์ของเผด็จการตู่ฮั่นจูเหี่ยวที่ขับเคลื่อนยึดอำนาจโดยใช้ไวรัสอู่ฮั่นเป็นเครื่องมือในการกระชับอำนาจไอ้ทวีสินก็ออกมายอมรับว่าต้องใช้พรกรวบอำนาจโดยใช้ไวรัสอู่ฮั่นเพราะฉะนั้นจะอภิปรายไปจะยื่นฎีการ้องแรกแหกกระเชอถึงพระเจ้าอยู่หอยก็ไม่มีประโยชน์พระเจ้าอยู่หอยกับราชินีนุ้ยหน้ากล้อคอสั้นตอนนี้ก็ยุ่งเหยิงนะคะราชินีนุ้ยอยู่สวิตเซอร์แลนด์เป็นนางห้องร้องไห้ไกลพระสวามีทำดีดีเย็บจักผลิตหน้ากากตามคำสั่งของไอ้หอยอย่างจำใจชอกช้ำไม่ทำก็จะโดนปลดเหมือนศรีรัตน์หรือเจ้าคุณพระสินีนาถเพราะการปลดสั่งฟ้าของราชาหอยจะสะเทือนไปจนถึง7ชั่วโคตรค่ะเผลอๆราชินีน้อยจะโดนราชินีนุ้ยจะโดนมากกว่าเพื่อนนะคะเพราะกำความลับมาเกิน10ปีรู้ดีถึงเส้นสนกลในตับไตไส้พุงกลืนของตระกูลมหิดลค่ะณเวลานี้นะคะทางศักดินาในกาลาแลนด์ก็เริ่มบิ้วอีตันจิตภัทรกฤษฎากรอย่างแข็งขันมันเป็นความหมายมั่นปั้นมือของศักดินาที่ทรงพลังที่อยู่เบื้องหลังของบัลลังก์ราชามากว่า9รัชกาลลำพังตัวกษัตริย์ก็แค่ร่างทรงเท่านั้นนะคะอำนาจที่แท้จริงอยู่ที่ระบบของศักดินาที่ขับเคลื่อนให้สถาบันกษัตริย์ดำรงคงอยู่ถ้าไม่มีระบบศักดินาพระราชาก็อยู่ไม่ได้อีนุ้ยสุทธิดาแผลเต็มตัวที่จัดการเมียน้อยและเมียหลวงอย่างเหี้ยมโหดนะคะ จนภาพว่อนไปทั่วโลกภาพลักษณ์ของอีนุ้ยก็คือราชินีจอมโหดไม่ได้มีผลงานอะไรเลยแถมยังเป็นแม่ไม้แปดเปื้อนเก้าอี้ราชินีสยามไม่ได้สมฐานะแก่การสวมมงกุฎของราชวงศ์จักรีแม้แต่นิดเดียวอันว่าราชินีแห่งราชวงศ์จักรีแต่ละรัชสมัยจะต้องเป็นเลือดขัตติยาเท่านั้นถึงจะถูกบันทึกไว้ให้เป็นเกียรติยศแก่ราชวงศ์จักรีอันเป็นขนบธรรมเนียมมาตั้งแต่กรุงรัตนโกสินทร์และราชินีนุ้ยหน้ากล้อคอสั้นคนนี้ยังเป็นราชินีที่โหดเหี้ยมโหดร้ายพยายามสร้างขุมกำลังโดยให้คนสนิทมีผลประโยชน์และอำนาจที่มิชอบไม่สมควรนะคะคนเปิดประตูรถของราชินีนุ้ยเป็นบอร์ดการบินไทยที่เจ๊งมโหฬารณตอนนี้นะคะและทางองค์กรตำรวจก็ยังมีนายตำรวจอีก 3-4 นายที่กำลังทำให้องค์กรตำรวจเสียหายตอนนี้จะหนักหนากว่าพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ที่โดนนายตำรวจคนสนิทของราชินีนุ้ยจัดการไปและนายตำรวจจุมพลมั่นหมายก็โดนนายตำรวจคนสนิทของราชินีนุ้ยกำจัดไปเช่นกันราชินีนุ้ยรู้ดีว่าวชิราลงกรณ์หมกมุ่นอยู่แต่กับสนมนารีราชินีนุ้ยจึงเอาอกเอาใจพระสวามีโดยการสรรหาหญิงอ่อนวัยประเคนให้ราชาหอยถึงที่เยอรมันนะคะวชิราลงกรณ์ก็เลยกลายเป็นกษัตริย์บ้าหีอย่างชัดเจนที่สุดในสายตาของชาวโลกขณะนี้ค่ะข่าวที่ประเทศแถบยุโรปนะคะมีทุกภาษาที่ประจานรอสิบที่ทุกสื่อทุกวันแต่ราชินีนุ้ยกลับไม่สนใจเหมือนราชินีนุ้ยจะให้โลกมองวชิราลงกรณ์เป็นราชาบ้าหีและนางคือราชินีผู้น่าสงสารนะคะ ระบอบราชาธิปไตยซึ่งอยู่เหนือกฎหมายสร้างความอัปยศและความอดอยากให้กับประชาชนรากเหง้าของการหลงอำนาจและการพยายามรักษาอำนาจโดยไม่สนใจไพร่ฟ้าประชาชนแม้ในยามที่ประชาชนเดือดร้อนและหิวโหยและเกิดโรคระบาดรุนแรงไปทั่วโลกกษัตริย์ก็ยังไปสำราญผลาญภาษีประชาชนราชินีนุ้ยอยู่สวิตเซอร์แลนด์วชิราลงกรณ์ก็อยู่โรงแรมกับนางสนม20 คนที่รัฐบาวาเรียนนะคะจนทำให้รัฐบาลท้องถิ่นบาวาเรียนถกเถียงกันแต่ฝ่ายรัฐบาลก็ได้ผลประโยชน์จากวชิราลงกรณ์ปีละเกือบพันล้านยูโรนะคะซึ่งมันมากมายสำหรับรายได้ของรัฐค่ะส่วนฝ่ายค้านนะคะก็ถกประเด็นมิชอบของการเข้ามาอาศัยของกษัตริย์ไทยในยามล็อกดาวน์แหกกฎของรัฐบาวาเรียนสื่อหนังสือพิมพ์ก็ลงข่าวของราชาหอยอย่างหนักแล้วคนไทยก็ถูกราชาหอยร่นภาษีและเปิดโอกาสให้ทหารชั่ว ตำรวจเลว ข้าราชการและองค์กรชั่วช้าเถลิงอำนาจและปล้นคนไทยด้วยพรกเฉพาะกิจโดยใช้โควิดอู่ฮั่นเป็นเครื่องมือไอ้ตู่จูเหี่ยวก็คอยแต่จะกู้เงินอย่างเดียวแผนการรองรับก็คือโยนเศษเงินจากการกู้ให้คนละ 2-3 พันต่อเดือนนะคะแต่ประชาชนจะต้องมาใช้หนี้ให้รัฐบาลโจรตู่ฮั่นจูเหี่ยวอีก100 ปีค่ะก็เศร้าจังนะคะประเทศไทยเพราะฉะนั้นประเทศไทยต้องเปลี่ยนแปลงประชาชนจงสลัดความกลัวและมาตามหาภาษีของเราค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้พวกท่านทั้งหลายจงมีชัยชนะในการเปลี่ยนแปลงนะคะขอบคุณเพื่อนๆและวิทยากรทั้งสหพันธรัฐไทยอีสานตอนล่างขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ